สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้อิหยังฮู้บ่ ปลาอบนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำพริกเผามะนาวนิดนึง แค่นี้เลยพี่น้อง น้ำพริกเผาต้องแซ่บ หอมมัน วันนี้สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ที่เจอ ณ โรงแรมแห่งหนึ่งให้ฟัง พี่น้อง เรื่องที่ข้อยเว้าเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ข้อยเจอมากับโตเด้อค่ะ บ่ได้แต่งขึ้นนะคะ ข้อยบ่ได้แต่งเรื่องขึ้นเด้อ ข้อยเว้าจากประสบการณ์ที่ข้อยเจอมานะคะ ข้อยอยู่นี่ นัดหมู่จะไปเที่ยว ไปอีกรัฐหนึ่ง จองโรงแรมไว้แล้วค่ะ ต่างคนแบบว่า ห้องไผห้องมัน ไปทั้งหมดเจ็ดคน แต่ว่าหมู่ข้อยน่ะ จะไปก่อน เพราะว่าเพิ่นสิไปอาทิตย์หนึ่ง ข้อยไปได้แค่ 3 มื้อ ข้อยก็เลยสิไปทีหลัง ข้อยบ่ได้อยู่โรงแรมนำหมู่เด้บาดนี้ เพราะว่าโรงแรมช่วงที่ไปมันเป็นช่วงหน้าไฮแม่นบ่ แล้วโรงแรมน่ะ ที่หมู่อยู่น่ะ ย่างประมาณ 5 นาทีก็ฮอดจากข้อยแม่นบ่ มันก็บ่ไกลกัน มันก็เลยว่า เออ แกอยู่โรงแรมนี้ดิ ถ้างั้นโรงแรมนี้ก็สวยนะ แต่มันหน้าไฮ ราคามันค่อนข้างจะสูงหน่อย ข้อยก็เลยว่า อู้ สิไปอยู่นำหมู่ก็บ่ได้ เขาพากันแชร์ห้องกันแหน่ บางคนก็มีผู้บ่าวแหน่ ผู้บ่าวอยู่พุ้น บาดนี้ข้อยก็เดินทางบ่พี่น้อง ตั๋วเครื่องบินที่ถูกที่สุดนี่บ่ คือเที่ยวบินแรก ประมาณ 7 โมงเช้า 6 โมง 40 6 โมงครึ่ง รอบแรก เที่ยวแรกของมื้อนั้นวันเถาะ เฮาก็ต้องไปสนามบิน 2 ชั่วโมงเนาะ ก่อนเฮาสิขึ้นเครื่องบิน อย่างต่ำแม่นบ่ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่งโต กระเป๋าสีแดงเด้ กระเป๋าเดินทางสีแดง ใบบักใหญ่หนึ่งที่มันมีลอนพี่น้อง ใบบักใหญ่หนึ่งเด้ เอาใบเดียวพอ แล้วก็ขึ้นเครื่องนี่ก็คือว่า มีกระเป๋าลากใบน้อยๆ แค่พอให้มันใส่ของได้ จั่งซี้ ส่ำนี้พอ เที่ยวกระเป๋าใบใหญ่บ่แม่นหยังเด้ บ่แม่นเสียผ้าหลายเด้ มันบ่มีกระเป๋า <laughs> ข้อยไปฮอดพุ้น ไปฮอดโรงแรมนั่นเที่ยง โรงแรมบ่ให้ขึ้นห้อง เขาบอกว่าห้องบ่ทันได้เรียบร้อย จนประมาณบ่าย 2 เกือบบ่าย 3 ข้อยเป็นหวัดเด้อพี่น้อง บ่าย 2 เกือบบ่าย 3 แม่นบ่ แล้วสมัยแต่กี้อะ เขาใช้แบล็คเบอร์รี่เด้ โทรศัพท์แบล็คเบอร์รี่ใหญ่ๆ ส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ 8810 หรือ 8570 อิหยังนี่ประมาณนี้ล่ะ ตอนนั้นน่ะ เขาบ่มีมือถือไอโฟนจั่งซี้เด้ แต่กี้มีแต่แบล็คเบอร์รี่ บาดนี้ พนักงานก็มาบอกข้อยว่า ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นห้องได้ อยู่ชั้น 25 บ่แม่น อยู่ชั้น 2302 2302 เบอร์ห้องข้อยนั่น ขึ้นไปฮอดห้องแล้ว เมื่อยแท้เนาะ เมื่อย เมื่อยคัก บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง ย่างเข้าไปก็เปิดไฟห้องน้ำเช็คล่ะพี่น้อง ก็ข้อยนี่สิเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดไปโรงแรมปุ๊บ ข้อยสิเช็คในห้องน้ำเขาก่อนว่ามีคนอยู่บ่ หรือมีอิหยัง ข้อยสิเช็ค ข้อยสิย่างเบิ่งซะก่อน ข้อยจึงสินั่งลง ทางหน้าเตียงแม่นบ่ เตียงขนาดใหญ่ หน้าปลายเตียงนะ บ่แม่นทางหัวเด้ ปลายตีนเฮานั่นนะ เป็นกระจกใหญ่ๆ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีเก้าอี้หนึ่งตัว อยู่ปลายเตียงเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แบล็คเบอร์รี่เฮาสีดำ ผ้าปูที่นอนข้างหลังเนี่ยสีขาว กระเป๋าข้อยสีแดง กระเป๋าลากใบหนึ่ง มันก็สิคู่กัน วางไว้หน้าห้องน้ำ บ่ทันได้แกะ เพราะว่าเมื่อย เมื่อยแฮง ตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล เอ้ย ตื่นแต่เช้าแล้วก็ต้องไปสนามบิน แล้วก็บินต่อแม่นบ่ มันก็เมื่อย บัดนี้ข้อยก็เลย กระเป๋าเสื้อมันเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อโค้ทน่ะนะ ข้อยก็จกกันโทรศัพท์ข้อยออกมาวางไว้เตียง ข้อยก็นอนหงายลงแล้วพี่น้อง ข้อยก็ โอ้ย เมื่อยแท้ มื้อนี้คือสิไปหาหมู่ได้เนาะ มื้อแลง <coughs> มื้อแลงคือสิไปนำหมู่นำได้บ่ สินอนกะน่าว่าซั่น คิดในใจเด้มันเถาะ สิส่งข้อความหาหมู่ แบล็คเบอร์รี่แต่กี้มันสิดิ้งดิ้งได้แม่นบ่ มันสิมีโค้ดให้กัน หมู่เฮาสิแลกโค้ดกัน หมู่เฮาจั่งสิส่งข้อความหากันได้แม่นบ่พี่น้อง ดิ้งไปดิ้งมา <laughs> แลกข้อความกัน บัดนี้ข้อยลุกขึ้นมา พี่น้อง ข้อยหาโทรศัพท์ข้อยบ่เห็น ที่นอนข้อยก็บ่ได้จับ ผ้าปูที่นอนก็สีขาว ข้อยว่าตายแล้ว กูคือวางโทรศัพท์ไว้นี่ กูวางโทรศัพท์ไว้หม่องเจ้าของนอน ไว้เตียงนอนข้างๆ เจ้าของ จกหาถุงเสื้อย่างเข้าไปในห้องน้ำ จกหาถุงเสื้อย่างเข้าไปในห้องน้ำ ย่างหาจั่งใดก็บ่เห็น ย่างกลับไปกลับมา เตียงนอนห้องน้ำ เตียงนอนห้องน้ำอยู่จั่งซี้ ยืนจนแบบสูน หันหน้าใส่กระจก ทางหลังมันเป็นเตียงแม่นบ่พี่น้อง กูสิไปหาไสโทรศัพท์เสีย หันไป โทรศัพท์วางอยู่กลางที่นอน อยู่กลางพอดีเลย อยู่หม่องกลางที่นอนเลย ข้อยว่า เอาแล้ว ข้อยว่า มันบ่แม่นเที่ยแรกเนาะ ประสบการณ์แบบนี้ของข้อย มันต้องมีอิหยังแน่นอน ข้อยก็คิดจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ บาดนี้บ่ทันได้โดน บ่คิดอิหยัง นอนกะน่าวะ จักคราวบัดเทื่อเฮามีแฮงดีขึ้น หงายหลังลงนอน พี่น้อง ข้อยฝัน ข้อยฝันเห็นผู้ชายผู้หนึ่ง รูปร่างสูงผอม ฝรั่ง ผมสีน้ำตาล ตาสีฟ้า ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน มาหาข้อยในห้อง ถามข้อยว่า มาทำอะไร